กับไส้กรอกเนี่ยคนละครึ่งยา เฮ้ยพี่ต้อมทำไมทำแบบนี้วะ
ขอโทษขอโทษ
เตรียมใจไว้หรือยังโอ้โหกี่โม
ไม มีคือปกติกินเผ็ดมากบอกแค่นี้ละ ขี้โกงไปทีดิโกง
เฮ้ยพี่ต้อมนิสัยไม่ดีอะ มันเผ็ดอยู่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาแกล้งพี่ต้อมโดยที่ว่าเราจะใส่ทั้งหมดกี่ซองดี ติ๊กตอกติ๊กตอก อันนี้คือฝั่งพี่ต้อมนะคะใส่เข้าไปอีกนิดแล้วกัน ขออีกนิดขออีกนิด
สวัสดีทุกคนด้วยครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมเราจะมากินมาม่ากันนะครับผม
แข่งกินมาม่า มาม่าอะไรเนี่ยมาม่าอะไร
มาม่า
มาม่าเผ็ดเกาหลีเผ็ดมากซีซาร์
อันนี้คือมาม่าเผ็ดเกาหลีเลยเหรอ
ใช่
ยังเหรอยังเหรอ
โอเค
เดี๋ยวขึ้นเลย นะครับผมอันนี้คือแบบว่าเป็นคลิปครั้งที่สองละครั้งแรกคือแบบว่าคนดูโอ้โหเป็นล้านเลยโอเค
โหโคตรเยอะเลย
ยัง
ยัง
200ชอบเลยวันนี้ก็เลยจะมาแข่งกินมาม่าเผ็ดกันนะครับผมนะ
พี่ แข่งยังไงแข่งยังไง
ส่วนคนอื่นไม่กินนะ
พี่ไม่กินแล้วเต้กติกาของเราวันนี้ก็คือใครกินน้ำก่อนคนนั้นแพ้
อ๋อ เอาเหรออันนี้คือห้ามกินน้ำเหรอ
ใช่ ใช่อันนี้ห้ามกินน้ำถ้าใครกินน้ำก่อนอ่ะคนนั้นแพ้เลยแพ้ไปเลยอ่ะแล้วก็เนี่ยเราแบ่งผักกับไส้กรอกเนี่ยคนละครึ่งยา
อ๋อ
เฮ้ยพี่ต้อมทำไมทำแบบนี้วะ
ขอโทษขอโทษอันนี้คือแบ่งเขตนะ
ใช่อันนี้คือแบ่งอาณาเขตเนี่ยมีตะเกียบวางแบ่ง
โอ้ โห
เอาไปคืนเลยเส้นใครนะ
โอ้โห
นี่เส้นตัวเองอยู่นี่
มีแบ่งเขตด้วยเก้มีแบ่งเขตด้วยกล้องใหม่เป็นไง
เท่ เท่
ยืมเข้ามา
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนแป๊บนึง
เอาเราไม่กินน้ำไปเอาน้ำไหม
เอาก็เผื่อฉุกเฉินไงเผื่อตัวเองหิวอะตัวเองเตรียมใจไว้หรือยังโอ้โหกี่โม
อ๋อ ไม่มีคือปกติกินเผ็ดมากบอกแค่นี้ละ ขี้โกงไปทีดิโกง
เฮ้ยพี่ต้อมนิสัยไม่ดีอะ
เห็นด้วยเหรอ
เฮ้ยทำไมทำแบบนี้
นิดเดียวนิดเดียวคืนนะคืน
เขาไม่ได้แข่งกันกินหมดเขาแข่งกันว่าใครเผ็ดก่อนคนนั้นแพ้
อ๋อ
อุ้ยพี่มาเคี่ยวใส่ของเขาทำไมเนี่ย
โอ้ยนิดเดียวเอง
อันเนี้ยเอาไปคืนเลยอันเนี้ยเอาไปคืนเลยเขาจำได้
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วหมดแล้วหมดพอแล้ว
เขาจำเส้นได้ว่าเส้นเนี้ยของพี่
อย่ามามั่วอย่ามามั่ว โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะครับผมเผ็ดก่อนแพ้ใช่ไหม
เริ่มแล้วเหรอ กินน้ำก่อนแพ้ไม่ใช่เผ็ดก่อนแพ้
อ๋อถ้ากินน้ำก่อนแพ้
ใช่ใช่
เห็นนั่นไม่กินเส้นดีกว่าคุณชนะคุณชนะ
ไม่กติกาให้กินมาม่าเผ็ดมันได้ให้กินอันนี้งั้นไม่ต้องเอามา
เอาเหรอ อะไรเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็ให้กินแต่เส้น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เริ่มยังเริ่มยัง
เอายังอ่ะ
อุ้ยกลัวจังเลยว่ะ
เนื้อนี่ไข่ดาววิ น่ากินนะ
ขโมย
เฮ้ยเริ่มยัง
เริ่มแล้ว กินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะมันเผ็ดอยู่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาแกล้งพี่ต้อมโดยที่ว่าเรามีพริกเพิ่มค่ะทุกคนเนี่ยนะคะเราจะแบ่งกันแข่งกันกิน2ฝั่งใช่ไหมคะตอนเนี้ย เรามีอยู่3ซองเราจะใส่ทั้งหมดกี่ซองดี ติ๊กตอกติ๊กตอก สงสารเอาสัก1ซองกับซองเล็กก็พอเนาะ แล้วเราทำการใส่เข้าไปในมาม่าเผ็ดของฝั่งพี่ต้อมนะคะ เพราะว่าพี่ต้อมชอบขี้โม้ว่าพี่ต้อมกินเผ็ดได้เยอะมาก นี่นะคะ ทำการใส่ลงไปอันนี้คือฝั่งพี่ต้อมนะคะเราจะทำเป็นลายลักษณ์ว่าเนี่ยมันจะมีแตงกวาที่คว่ำไว้อยู่นับตังค์เฮาทำไม ใส่เข้าไป เฮ้ยหรือว่าจะซองเดียวดีอะ เอาไงดีทุกคน หรือว่าจะซองเดียวนะสงสารแก อีกนิดแล้วกัน ขออีกนิดขออีกนิด ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงพอแล้ว พอแล้วนะทุกคนแล้วเราก็จะทำการคนให้เรียบร้อย เราต้องรีบคนในระหว่างที่พี่ต้อม stream เดี๋ยวพี่ต้อมแอบเข้ามาในห้องนี้งานเข้าเลย เรียบร้อยกลมกลืนแล้วเชื่อได้ไข่ดาวคนละฟองคนละฟอง อ่ะ เราใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะรอพี่ต้อมไปแข่งกินกันเจอกันตอนแข่งกินค่ะ กินกิน
กินไปหมดแน่เลยโอ้ยเดี๋ยวอ้วนทำไงดีเนี่ย
โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ชิวๆว่ะ เอาไว้ใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวใครแพ้ทำอะไรนะ
เดี๋ยวค่อยคิด
ไม่คิดเลย
คือคิดไว้ก็ได้เพราะว่าตัวเองโดนอยู่แล้วไง
มึงไม่โดนหรอกเชื่อเถอะใส่เข้าไปว่าจะซองเดียวดีอะโอ้โหตัวเองอะ
รู้ได้ยังไง
แน่นอนอยู่แล้วคนมันเก่ง อย่ามาเกินเขตเอาไป เอากินก่อนทำไมอ่ะไหนบอกสู้ได้กินทำไมกินทำไม
ทำไมกินก็ต้องกินดิ
เริ่มเผ็ดอ่ะ
อร่อยวะ
แบ่งไว้เท่าเทียมกันเลยนะ
ใช่เหรอ
คนละ14ลูก แตงกวาคนละ2ลูกครึ่ง
อันนี้คนละกี่ซองอ่ะ
ซองเดียว โหซองเดียวให้มันรอดก่อนเถอะ ไหมพ่อคุณ
เดี๋ยวกินละ10 ซองว่ะบ่องตอง
นั่นแหละ
ไม่รู้สึกถึงความเผ็ดบอกแค่นี้แหละ
คืออะไรวะ คืออะไร ถ้าคอแห้ง
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ แกงเผ็ดแล้วบอกคอแห้งหรือเปล่า
ดูปากแดง
รออันนี้
อืม รู้จะหมดแล้วเหรอ เกิน
อร่อยเวอร์ว่าคนแพ้ทำไมดี
เอาไป
วิ่งรอบจังหวัดเอาปะ
วิ่งคนเดียวเหอะ ถึงแพ้ก็ไม่วิ่ง เอ้ยกินไม่หมดอะ ปกติไม่กินเผ็ดไม่ใช่เหรอ
กินบ่อย
ดูปากดินะ
การเริ่มมา
อาการเผ็ดเหรอ
อร่อย
วันนี้แกเผ็ดหรือเปล่า ก็เผ็ดแล้ว เผ็ดอะ
ใครกินน้ำก่อนวิดพื้นพันครั้งว่ะ
10 ทีก็พอ
พันเลย
กี่วันนะพันหนึ่งอะ ตายไปดิ
ใคร กินน้ำก่อนเอานี่ล่ะเอาเชือกผูกเอวแล้วก็ลากรถบรรทุก
พี่ลากคนเดียว เขาไม่ลากหรอก รอให้เขาแพ้เขาก็ไม่ลาก
เอวขาด นั่นแน่ไม่ลากอะเอวขาด
จิ้ม เฮ้ยกินหมดแล้วเหรอ อิ่มแล้วอ่ะไม่อิ่มจริงไม่ได้พูดเล่น
ก็ยอมแพ้
ไม่ยอมหรอกทำมาถึงป่านนี้แล้วยอมแพ้ได้ไง ทำไมไม่เผ็ดวะ อันนี้ฝืนอยู่เหมือนอยู่ เผ็ดอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ก็ยอม
แพ้ทำอะไรอ่ะ
ยอมก่อนเนี่ย
ไม่
ก็เดี๋ยวจะบอกยอมก่อน
ไม่ยอมแพ้ทำอะไรเอาดีๆไม่ไหวแล้วอ่ะ จริงๆไม่ไหวแล้ว
กินน้ำหมดขวดเอาปะ
เขาจะน้ำมาขวดผมไม่ไหวแล้วจะจ้อยกินน้ำมาขวดอ่ะ
เยี่ยวทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
เอาดี
เสียงอะไรกบป่ะในห้องมีกบเหรอ
ไม่เผ็ดแล้วไม่ไหวแล้ว
ก็แค่ยอมแค่นั้นเอง
ไม่ยอม
เอาดิมันหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
หมดแค่นิดเดียวอ่ะคือนิดเดียวอ่ะ
คือห้าหมด
คือแบบโอ้โหยังกับภูเขา
อิ่มเราเป็นคนผอมเรากินไม่เยอะ
เผ็ดเผ็ดไม่อิ่มหรอกเผ็ด
เผ็ดจริงเหรอ แพ้ทำอะไร
สามรอบแล้ว
วิดพื้น10 ทีพอให้ลุงนั่ง10 ที
เด็กอ่ะ
โอ้เร็วๆเธอไม่ไหวแล้ว ไม่อยากกินแล้วอ่ะ
ตรงนี้ด้วย ใครที่ใครแพ้ต้องพาไปเที่ยวแล้วก็เลี้ยง
ไม่อยากเปลืองตังค์มาคิดกินอะไรแล้วเปลืองตังค์
แหนง เขาหมดไปแล้วเฮ้ย
ช่วยกินหน่อยเถอะเป็นผู้
ยอมแพ้ก่อนนะเดี๋ยวช่วยยอมแพ้เอา
บอกก่อนทำอะไรล่ะ
คนแพ้ต้องพาไปเที่ยวแล้วก็ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลี้ยงอะไรไงวะแบบเป็นเสี่ยเลี้ยงอะไรเงี้ยเอาเปล่า ว่าไงคือ
ทำไมเป็นการคลิปต้องเสียตังค์เราต้องออกกำลังกายเพื่อจะได้ผอม
ตัวเขาก็นิดเดียวอยู่แล้วไงใช่ไหมกินไม่เยอะหรอกน้อง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กินไม่เยอะอยู่แล้ว <laughs> ไงแพ้ว่างงอ่ะเฮ้ยโอ้โห พี่กินอะไรพี่จะเผ็ดด้วยทุกคนแล้วเขาจะคิดว่าพี่เผ็ด
พลาดไปดูหมิ่นดูหมิ่น
เอ้ยกบ
ตกลงทำอะไร
คือไปเที่ยวข้างหน้าต้องเลี้ยง
อ่ะได้ไม่เป็นไรเรามีบัตร ATM พี่เขา
ชิวๆ
แน่นอนเลี้ยงตลอดทาง
ไม่ใช่ แล้วไม่ใช่แล้ว
ตลอดสาย
ดังไทย
ไม่รู้เลี้ยงตลอดสายนะคะทุกคน น่า
ไปกินของฟรีว่ะ
แน่นอน
สบายว่ะเที่ยวด้วยกินฟรีด้วย สบายจุ๊
ดูนี้เอากินน้ำหมดขวดดีกว่าวะจะจ้อยกินน้ำหมดขวดอ่ะ
โอ้ยเผ็ดเหมือนกันว่ะแต่เก๊กไว้
ต้องให้เฉลยปะ
หรือว่า
เขาใส่พริกลงไปให้พี่ประมาณซองครึ่ง
ใช่เหรอ
พริกป่นอะ
ว่าแล้วทำไมแยกกองญี่ปุ่นด้วย
นึกว่า จะชนะเขาแต่ไม่ชนะ
เออว่ะมันอันนี้แดงกว่าว่ะ โอ้โห โอ้โห ทีหลังแม่ทำแล้วทำเองดีกว่า
เอาดีๆทำเองอ่ะจะได้รู้ว่าทำมันเหนื่อยขนาดไหน กว่าจะไปทอดแล้วจะอะไรเนี่ย
โอ้นี่แกล้งเหรอเนี่ยโอ้โห วิกป่นด้วยเออ
ตอนแรกกะว่าจะไม่เฉลยถ้าพี่แพ้ จะเฉลยในนู่นเฉลยในคลิปที่ตัดเราตัดเอง
โอ้แนน
แต่ทีเนี้ยแพ้ไง
โอ้ก็พี่แข็งแกร่งอยู่นะน้องเอาพี่ไม่ลงหรอกบอกให้
ขิงเข้าไปใหญ่เลยทีนี้
สบายสบาย ไปปิดคลิปแล้วนะ
อ่ะปิดปิดปิดไม่ไหวละเผ็ด
โอเคครับผมนะฮะก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือผมนั่นเองนะฮะทุกคน
โอ้โห
คลิปหน้าไปกินฟรีไว้ <laughs> ตัวแค่นิดเดียวเองน้องกินไม่เยอะหรอก
โอ้โหกินไม่เยอะ
เจอพี่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม
ให้กินข้าวกับเกลือ
เอ้า
คลิปหน้าอยากให้กินอะไรหรืออะไรคอมเมนต์มาเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้เผ็ด ไม่ถนัดเลยพี่อ้วน
โอ้
อยู่ไม่ได้ เฮีย
ทำไมเขาทำจังวะ
พี่ต้องอยู่ฝั่งนี้เว้ยไม่เอาเขาไม่ถนัดเขาอยู่ฝั่งนี้ เขาชอบอยู่ฝั่งนี้
ก็กราบสวัสดี
อะไร
แนนแกล้งเขาเหรอเกินไปนะเกินไปนะเกินไปนะ
สิ่งที่เขากำลังโหลดอ่ะ ที่เขากำลังโหลดอ่ะ <laughs> คือเขา
โอ้โห อ๋อคือแบบอัดโทรศัพท์ไปด้วย
อัดในนี้แหละแต่รีบไงรีบส่งให้ตัวเองเดี๋ยวพี่รู้เดี๋ยวพ่อพี่มาเปิดดูในเนี้ยเดี๋ยวพี่รู้ไงเลยแบบรีบแล้วตัวเองก็
ร้ายกาจนักนะ
มาเร่งอยู่นั่นแหละเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังตั้งกล้องเลย
<laughs> ไป
โอเคบ๊ายบายค่ะ